มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ฝนแรกของปีนะคะ มาถึงที่นี่สักทีนะคะ หลังจากที่ดูข่าวติดตามข่าวนะคะ ฝนตกที่โน่นที่นี่นะคะ แต่ยังไม่มาถึงที่หมู่บ้านสักทีนะคะ แต่วันนี้มาถึงแล้วค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้ที่หมู่บ้านนะคะ ได้รับความชุ่มฉ่ำไปเต็มๆเลยนะคะ หลังจากที่เราได้รับความร้อนระอุมาเป็นเวลานานหลายวันนะคะ วันนี้ได้รับความเย็นสักทีนะคะ พอฝนมานะคะ ความร้อนที่ สามสิบหก สามสิบเจ็ด องศาทุกวันนะคะ ก็หายไปเลยนะคะ ได้รับความชุ่มฉ่ำ ความเย็นชื่นใจเข้ามาแทนที่เลยนะคะวันนี้ ต้นไม้ที่เคยเหี่ยวเฉานะคะ วันนี้นะคะ สดชื่นขึ้นมาทันตาเลยนะคะ นี่ก็คือภายในหมู่บ้านนะคะ ในตรอกซอกซอยนะคะ ก็คือมีแต่น้ำเต็มไปหมดเลยค่ะ เจิงนองไปหมดเลยค่ะ แต่ก็ดีนะคะ เพราะว่าชุ่มฉ่ำดีค่ะ น้ำระบายไม่ทันนะคะ เพราะว่าฝนตกแรงมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ถือถือว่ายังแผ่วลงแล้วนะคะ ตกแรกๆนะคะ โอ้โห เหมือนหลังคาจะทะลุเลยค่ะ เหมือนฟ้ารั่วยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ มาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยนะคะวันนี้ชมบรรยากาศฝนตกชื่นใจชื่นใจไปก่อนนะคะ ชุ่มฉ่ำจริงๆค่ะวันนี้ บรรยากาศดีจริงๆเลยค่ะวันนี้ ต้นไม้นี่สดชื่นขึ้นมาทันตาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือคนนะคะ ก็คือสดชื่นไปด้วยกันเลยค่ะวันนี้ วันนี้ถือว่าอากาศสดชื่นความเย็นปกคลุม ไปทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ ความร้อนหายไปแล้วค่ะวันนี้ ชื่นใจจริงๆค่ะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดการรอคอย ฝนแรกของปีนะคะ มาแล้วค่ะวันนี้ ตกเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงนิดๆนะคะ ฝนแรกของปีนี้ค่ะ